สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิวัฒน์ ธัญญา รหัสประจำตัวนักศึกษา หกศูนย์สามสี่สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหก สาม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ วันนี้เราจะมาพูดถึงภัยคุกคามทางกายภาพ กรณีศึกษา เหตุลอบวางเพลิง kyoto animation เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เกียวโตแอนิเมชันเป็นหนึ่งในสตูดิโอผลิตอนิเมะญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงมากที่สุด เป็นที่รู้จักจากอนิเมะเรื่องเรียกเธอว่าพระเจ้าซึซึมิยะฮารุฮิ เคอง และแคลนาด มีสถานที่ตั้งของสตูดิโออยู่หลายแห่งในโตเกียวได้แก่ สตูดิโอหนึ่งในฟูชิมิ สตูดิโอสอง สำนักงานใหญ่ และสตูดิโอห้า ซึ่งเป็นแผนกพัฒนาสินค้าในอุจิ ซึ่งห่างออกไปจากสตูดิโอหนึ่งแค่หนึ่งสถานีรถไฟ อาคารสตูดิโอหนึ่งก่อสร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถูกใช้งานโดยพนักงานผลิตอนิเมะเป็นหลัก ไม่กี่อาทิตย์ก่อนการโจมตี เกียวโตแอนิเมชันได้รับจดหมายขู่ฆ่าจำนวนหนึ่ง ฮิเดอากิ ฮัตตะ ประธานบริษัทกล่าวว่าพวกเขาไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือไม่ เนื่องจากจดหมายที่ถูกส่งมาไม่ระบุตัวตน แต่เขาได้แจ้งความกับตำรวจและเตรียมทนายเอาไว้แล้ว พวกเขาได้รับจดหมายขู่ฆ่ามากถึง สองร้อย ใบ เหตุเพลิงไหม้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เริ่มต้นเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศญี่ปุ่น ผู้ก่อเหตุ ชินจิ อาโอบะ เดินเข้าไปในอาคารสตูดิโอหนึ่งพร้อมถังน้ำมัน และตะโกนว่า ไปตายซะ พร้อมจุดไฟเผาอาคารด้วยน้ำมัน ตัวอาคารไม่มีทางหนีไฟ ในขณะที่บางคนกำลังวิ่งหนี ผู้ก่อเหตุได้ใช้น้ำมันเบนซินราดลงบนตัวเหยื่อ ทำให้เหยื่อในเหตุการณ์วิ่งออกไปบนถนนพร้อมด้วยเปลวไฟ ผู้ก่อเหตุหนีออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว และถูกพนักงานของเกียวโตแอนิเมชันไล่ตามไปยังที่พัก ซึ่งตำรวจสามารถจับกุมตัวได้ในภายหลัง พบมีดที่ไม่ได้ใช้หลายเล่มในบริเวณที่เกิดเหตุ ไฟลามถึงทางขึ้นลงอาคาร หลายคนติดอยู่ภายในตัวอาคารไม่สามารถหลบหนีออกมาภายนอกได้ พบผู้เสียชีวิตหลายรายทั้งบริเวณชั้นสอง และบริเวณทางขึ้นสู่ชั้นดาดฟ้าเพื่อพยายามที่จะหลบหนี หลังจากถูกตำรวจจับกุม ผู้ก่อเหตุถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ผู้ก่อเหตุยอมรับว่าเป็นผู้จุดไฟจริง ในระหว่างที่กำลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล พร้อมทั้งกล่าวหาสตูดิโอว่าเป็นหัวขโมยหรือโจรกรรมทางวรรณกรรม ส่วนการสัมภาษณ์เพิ่มเติมได้ถูกปฏิเสธเนื่องจากอยู่ในระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล การลอบวางเพลิงครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต สามสิบสาม ราย บาดเจ็บอีก สามสิบห้า ราย ผลงานทั้งหมดของสตูดิโอที่อยู่ในสำนักงานแห่งนี้ถูกทำลายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกระดาษที่ใช้วาดงาน หรือชิ้นงานดิจิทัลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นหนึ่งในการสังหารหมู่ที่รุนแรงที่สุดในญี่ปุ่น ตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง และเป็นการเกิดไฟไหม้กับอาคารในญี่ปุ่น ตั้งแต่ไฟไหม้อาคารเมโจ ห้าหก เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นอกเหนือจากการแสดงความเสียใจและข้อความสนับสนุนจากผู้นำระดับโลกและระดับชาติ แฟนๆ และธุรกิจได้ระดมทุนมากกว่า สามจุดสาม พันล้านเยนในญี่ปุ่นและมากกว่า สองจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐนอกญี่ปุ่น เพื่อช่วยให้สตูดิโอและพนักงานฟื้นตัว จากเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ผลงานบางส่วนและความร่วมมือของสตูดิโอล่าช้าออกไป และกิจกรรมหลายอย่างถูกยกเลิกหรือระงับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการคุกคามทางกายภาพกรณีศึกษาเหตุลอบวางเพลิง Kyoto Animation ถ้าจะให้พูดถึง Kyoto Animation แล้วสำหรับผมถือว่าเป็นสตูดิโอผลิตอนิเมะชื่อดังในญี่ปุ่นที่ถือว่าทั้งงานภาพแล้วก็ การใส่เสียงประกอบให้กับอนิเมะเนี่ยถือว่าเป็นงานที่ดีมากนะครับ ก็สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ผม คิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่ เลวร้ายมากๆอีกเหตุการณ์หนึ่งเลย เพราะว่านอกจากจะส่งผลต่อบุคลากรที่คอยผลิตอนิเมะ ชั้นนำของญี่ปุ่นแล้วเนี่ยก็ยังส่งผลต่อความเสียหายใหญ่หลวงมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านทรัพย์สินและข้อมูลต่างๆ ซึ่งต้องได้รับการช่วยเหลือจากหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและนอกประเทศ ถึงจะเยียวยาและฟื้นฟูธุรกิจอุตสาหกรรมนี้กลับมาได้ และขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ อากิบะตัน ดอท คอม เว็บไซต์ที่อัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอนิเมะ ข้อมูลเกี่ยวกับการ์ตูน และข้อมูลเกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่น สุดท้ายนี้อย่าลืมกด subscribe และตามด้วยกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
話をしよう。突き放すふりして抱きしめてる。気にしないふりして見守。